สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บางมดฝั่งธนของกรุงเทพมหานครกันบ้างครับ อพอดีวันนี้ไปได้ล็อกเก็ตของหลวงพ่อ โอภาสีแห่งอาสมบางมดมาครับเพื่อนๆเนี่ยครับท่านใดมีล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็ลองมาส่องเปรียบเทียบกับผมได้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของทางวัดนะครับสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับ ล็อกเก็ตของหลวงพ่อโอภาสีมีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับอย่างที่เห็นนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับนอกจากนี้ครับมีการสร้างเป็นล็อกเก็ตเป็นแบบเทพเจ้าจีนก็มีครับแล้วก็เป็นพวกที่เขียนเป็นคาถาต่างๆก็มีครับนะครับเพื่อนๆในรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวพลาสติกเขาจะเป็นพลาสติกที่ทำที่นำเข้ามานะครับจากจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเพื่อนซึ่งจะมีคุณสมบัติแตกต่างจากพลาสติกทั่วๆไปนะครับก็คือว่าเขาจะมีความถ่วงเฉพาะหนักกว่าน้ำนะครับเพื่อนๆคือแช่น้ำเขาจะจมนะครับอันที่สองคือเสียงเขาจะใสครับเพื่อนๆนะถ้าเคาะกับโลหะนะครับโดยเฉพาะพลาสติกที่เป็นแบบทึบแสงนี่เสียงจะใสมากครับส่วนที่เป็นสีใสนะครับอาจจะมีเสียงไม่กังวานมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของเนื้อเขาจะต่างกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆปัจจุบันสีมีเจอด้วยกันหลายสีนะครับอย่างที่เห็นเป็นสีขาวนะครับสีฟ้าก็มีครับสีเหลืองก็มีอื่นๆก็มีนะครับเพื่อนแต่ว่าสีที่พบเจอยากสุดนะครับเป็น ต้องเป็นสีใสด้านนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีการแยกแยะ ความนิยมด้วยนะครับคือรุ่นไหน องค์ไหนที่เห็นเปียชัดนะครับก็จะเป็นบล็อกนิยมครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขนาดผมวัดได้กว้าง สองจุดสี่ นะครับยาว สามจุดสอง ครับส่วน ความหนาความความหนาประมาณ สองจุดหก มิลครับรุ่นนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านหน้าจะเล็กกว่าด้านหลังนะครับ นะครับดูรูปตัดแล้วเขาจะลูบไปด้านหลังนะครับนี่อย่างนี้นะครับกว้างออกไปนะครับแผ่กว้างออกไปครับ นี่นะครับ ลักษณะการแผ่ไม่ไม่ถึงกับแผ่ได้ฉากนะครับค่อยๆแผ่โค้งออกไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงพ่อโอภาสีครึ่งองค์ครับไม่มีข้อความอะไรเขียนนะครับนี่นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่ายันสวัสดิกะครับ มีแค่นี้เองครับเพื่อนๆนี่ครับ ยันสวัสดิกะแล้วก็มีจุดอยู่สี่จุดนะครับ ท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันครับ นะครับ แล้วดูตามใบหน้านะครับว่ารุ่นนี้นะครับล็อกเก็ตนี่ค่อนข้างจะคมชัดครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นผมเห็นชัดเจนนะครับของหลวงพ่อนะครับ ตาเตอคมชัดนะครับเพื่อนๆเห็นเม็ดตาด้วยนะครับนี่นะครับใบหงใบหูนะครับจมูกจะโด่งๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ปากคางเชิดสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ จะเห็นลูกกระเดือกเป็นรูปคล้ายๆตัว วี ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับลูกกระเดือกคล้ายๆตัว วี นะครับ นี่นะครับวิ่งลงมาแล้วเร่งขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับคล้ายๆตัว วี นะครับ ด้านข้างก็จะเห็นเป็นเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็เขาจะมีจุดอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เหนือจีวรนะครับแล้วก็มีจุดอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับนี่นะครับ เส้น เส้นนี้จะสูงนะครับคมชัดนะครับเพื่อนสูงกว่าเพื่อนนะครับนี่นะครับสูงสูงคมชัดวิ่งยาวจนมาถึงข้างล่างนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับส่วนพระริ้วจีวรนี่สวยงามมากคมชัดนะครับเพื่อนนี่นะครับเห็นเป็นเส้นสายคมชัดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ และตรง ตรงกลางๆริ้วจีวรจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆเส้นการขึ้นรูปเป็นเส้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 นนะครับคล้ายๆเส้นเสี้ยนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พวกด้านข้างพวกนี้ครับจะคล้ายๆว่าจะมีเส้นนะครับคล้ายๆเส้น สายฝนนะครับเพื่อนๆในการขึ้นรูปหรือยังไงไม่ทราบนะครับนี่ครับเป็นเส้นอย่างนี้ครับด้านข้างนี้เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับโดยรอบเลยนะครับรวมมาถึงฝั่งนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ ลักษณะข้างๆนะครับ นี่นะครับถ้ามองข้างๆนี่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันคล้ายๆเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ <coughs> คือแอ่งจากขอบนะลู่ลงมานิดนึงครับแล้วตรงขอบนี้ลักษณะคล้ายๆเป็นสันเขานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะคล้ายๆเป็นสันเขานิดๆนะครับ นี่ครับสันเขาสูงยกสูงขึ้นคมๆนิดนึงครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ <coughs> รายละเอียดต่างๆค่อนข้างคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตรงนี้จะเห็นมีเส้นขีดอยู่เส้นหนึ่งครับเล็กๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่าแล้วก็ตรงบ่านะครับเพื่อนมาสังเกตตรงบ่านะครับ ตรงขอบ ตรงขอบของ อ่าชิ้นงานตรงนี้นะครับตรงบ่าตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นเป็นลักษณะเป็นเส้นๆคล้ายๆเส้นขั้นบันไดนะครับ วิ่งอย่างนี้ครับสั้นๆขึ้นวิ่งขึ้นไปครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วิ่งขึ้นไปนี่ครับเป็นเส้นเกลาพิมพ์หรือไงไม่ทราบนะครับเนี่ยครับเห็น อย่างนี้ครับคมๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ พื้นเหรียญด้านข้างตรงนี้ครับข้างๆหูเนี่ยจะเห็นเนื้อเป็นนูนๆขึ้นมา อยู่ก้อนหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเนื้อนูนๆนะครับเพื่อน อ่าส่วนที่บล็อกนิยมนะที่เขาว่าเป็นบล็อก อ่ามีเปียนะครับนี่ครับคือตรงนี้ครับเพื่อนนี่ครับสะท้อนให้นิดนะครับ คือตรงนี้ครับเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆๆๆเล็กๆแล้ววิ่งยาวยกขึ้นนะตรงนี้ค่อนข้างจะหนาๆหน่อยครับคล้ายๆเป็นเปียครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับนี่คือบล็อกนิยมมีเปียครับ นี่ครับ ส่วนเลยขึ้นไปตรงนี้จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดนะครับเพื่อนๆสองจุดครับเพื่อนๆเป็น จุดในพิมพ์นะครับ ด้านบนก็เห็นเหมือนกันครับมีจุดหนึ่งครับตรงนี้นะครับข้างบนนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ด้านข้างตรงนี้ก็มีนะครับเป็นจุดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นเป็นจุดอยู่นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับนี่จุดหนึ่งครับแล้วก็นี่ก็มีจุดจุดจุดหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับพลาสติกพวกนี้บางชิ้นก็จะเห็นเป็นแบบทึบเลยไม่มีฟองอากาศแต่บางชิ้นก็จะเห็นเป็นฟองอากาศก็มีครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้ามองโดยคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นรูปสวัสดิกะนะครับ นี่นะครับสวัสดิกะ ข้างๆเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นแอ่งแล้วแอ่นขึ้นนิดหนึ่งครับเพื่อนๆนะแอ่นขึ้นนิดหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับแล้วคล้ายเป็นแอ่งแอ่นขึ้นนิดหนึ่งโดยรอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คล้ายแอ่งแอ่นขึ้นนิดหนึ่งเพื่อนๆลองดูตัวเครื่องหมายสวัสดิกะนะครับ ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ฝั่งฝั่งนี้นะครับ จะค่อนข้างกว้างนะครับฝั่งนี้จะค่อนข้างแคบเข้าหากันนะครับแล้วมีเม็ดนี้ครับวิ่งออกไป ออกไปข้างนอกเยอะกว่าเพื่อนนิดหนึ่งครับล้ำหน้าไปนิดหนึ่งครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะจะดูแคบนะครับลู่เข้าเทียบกับเส้นนี้นะครับเพื่อนฝั่งนี้จะกว้างกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวปลายสวัสดิกะนี่วิ่งโค้งและปลายก็จะแหลมๆทุกทุกองค์ทุกอันนะครับทุกอันนี้นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านข้างของพลาสติก เพื่อนๆจะเห็นลักษณะคล้ายๆเป็นรอยรอยรูดนะครับเพื่อน นี่ครับรอยรูดเนี่ยครับรอยรูด รอยรูดอย่างเงี้ยครับเพื่อนรอยรอยรูดอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆโดยตลอดเลยครับเพื่อนๆของด้านเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆรอยรูดครับ ตรงนี้จะมีแทบทุกทุกองค์นะครับเป็นรอย ที่หักพลาสติกนะครับคล้ายๆเป็นก้านเขาฉีดเข้ามานะครับที่ตรงนี้นะฮะแล้วนี่คือการหักออกครับก็จะเห็นเป็นรอยฉีกตรงนี้นะครับรอยฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับบริเวณนี้ครับที่ประมาณเก้านาฬิกานะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงบริเวณ ถ้าพลิกมาบริเวณนี้ครับ ช่วงนี้นะครับจะเห็นเส้น ด้านข้างนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเห็นเส้นเยอะ เส้นรอยรูดตรงนี้ทีๆครับเพื่อนๆนี่ครับสับสนมากตรงนี้ครับ นี่ครับเส้นรอยรูดตรงนี้จะเห็นทีๆเลยครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับส่วนที่บริเวณอื่นจะไม่ค่อยเห็นรอยรูดเท่าไหร่นะครับ จะค่อนข้างเรียบๆนะครับ นี่นะครับ โดยรอบของพลาสติกครับ นี่ครับ ขอบขอบพวกนี้จะไม่ไม่ถึงกับวิ่งตรงนะครับค่อยๆเอ็นออกลู่ออกนะครับเพื่อนๆเอ็นลู่ออก ครับ นี่ครับลักษณะของพลาสติกนะครับตัวของหลวงพ่อโอภาสีครับ เดี๋ยวไปดูสีใสกันบ้างครับ รายละเอียดต่างๆเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับสีใส ตัวสีใสนี่จะเห็นเม็ดตาคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นเม็ดเม็ดคมชัดเลยนะครับ เส้นผมก็เห็นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ลูกกระเดือกรูปตัว วี เหมือนกันนะครับเพื่อน นี่นะครับ ด้านข้างก็จะมี เส้นอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่มันมองทะลุนะครับก็เลยดูยากนิดนึงครับมีเครื่องหมายสวัสดิกะด้านหลังทำให้เห็นยากนิดนึงครับนี่ครับ ลูกกระเดือกนะครับเป็นรูปตัว วี เหมือนกันนะครับ วิ่งเฉียงๆวิ่งขึ้นนะครับและตัวนี้ก็มีเส้นนะครับตัวนี้ก็มีจุดนะครับ อ่าตัวนี้ก็มีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆด้านข้างๆหูครับก็จะมีเส้นนูนๆเส้นคมๆเหมือนกันครับเพื่อนๆ อ่าไอ้นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับก็คือว่า ไอ้เปียนี่มองไม่ค่อยชัดครับมองไม่ไม่ชัดแต่มีนะครับเพื่อนนี่ดูเลยครับ นี่ครับเปียวิ่งมาโค้งๆขึ้นนี่เป็นเส้นลางๆนะครับไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีจุดให้เห็นจุดหนึ่งนะครับตรงนี้สองจุดเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับถอดพิมพ์มาจากบล็อกตัวเดียวกันครับ ตอนนี้ก็มีจุดหนึ่งข้างบนจุดหนึ่ง ครับนี่ก็มีจุดหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ และด้านข้างตรงนี้ก็มีสองจุดเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ จุดบนจุดล่างนะครับนี่ครับ นี่ก็มีจุดหนึ่งเหมือนกันครับเพื่อนๆด้านข้างก็มีเส้น เส้นคล้ายๆเส้นเส้นเสี้ยนนะครับเส้นคล้ายๆเส้นวงเดือนนะที่ขอบข้างครับ นี่ครับ ขอบของพลาสติกนะครับก็จะเห็นคล้ายๆเส้นสันเขานะนูนๆสูงๆแหลมๆคมๆนิดหนึ่งเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้ก็มีขีดอยู่เหมือนกันครับขีดหนึ่งคมๆเหมือนกันนะครับเส้นนี้ก็นูนเด่นชัดเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ มาดูที่ ไหล่ครับ นี่ครับ เส้นคล้ายๆขั้นบันไดครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นเส้นขึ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 ้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงตัวตัดบริเวณนี้ครับค่อนข้างรอยรอยครูดจะเยอะเป็นพิเศษครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับเหมือนเป็นการแต่งพิมพ์ลบคมนะครับลบคมของส่วนของไหล่ตัวนี้ที่วิ่งเกินมาที่ขอบนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ขอบข้างก็เป็นรอยรูดนี่ครับแล้วก็บริเวณเก้านาฬิกาก็เป็น จุดหักชนวนเหมือนกันนะครับจุดหักของตัวชนวนครับตรงนี้ครับ นี่นะครับ จุดหักชนวนเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเป็นรอยคล้ายๆเป็นเม็ดทรายนะครับ แล้วก็รอยครูดนะครับของตัวแบบเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ถ้าได้มีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ ทีนี้พลิกไปด้านหลังครับ นี่ครับด้านข้างก็เหมือนเป็นแอ่งยกขึ้นนิดนึงเหมือนกันครับยกขึ้นที่ขอบนะครับเพื่อนๆนี่ครับยกขึ้นที่ขอบ ทั้งสี่ด้านครับเพื่อนๆดูตัวเครื่องหมายสวัสดิกะนะครับสีใสนี่ดูชัดกว่าเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะเห็นว่านี่ครับ สองเม็ดนี้ครับอยู่ใกล้กับเส้นนี้มากกว่าสองเม็ดนี้เหมือนกันนะครับและเส้นและเม็ดนี้ยังนำหน้าอยู่หน่อยๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นำหน้าไปด้านนี้ได้หน่อยครับเพื่อนนี่นะครับ เหมือนกันเลยครับปลายคมพลาสติกคมชัดนะครับ คมคมคมเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ แล้วพลาสติกนะครับ ล็อกเก็ตพลาสติกของหลวงพ่อโอภาสี ครับ นี่ครับ จมูกโด่งๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนเนี่ยครับจมูกโด่งๆเลย ได้มาสองชิ้นครับเพื่อนๆก็เลยลองมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับ นี่ครับ ทดสอบกับโลหะนะครับ เสียงจะใสประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับใสมากครับ แต่ถ้าเป็นสีใสนี่ก็จะทึบหน่อยครับ นี่ครับเสียงก็ยังมีเสียงใสๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นสีสีทึบนะครับใสมากครับ ใสมากนี่นะครับ เอามาแช่กับน้ำครับเพื่อนๆนี่นะครับ จมไปแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ อีกอันนะครับ นี่ก็จมเช่นกันครับเพื่อนๆนี่ครับ พลาสติกเขาจะมีกว่าจมนะครับมีน้ำหนักความถ่วงมากกว่าน้ำครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ